วันนี้เราจะมาดู นะ รถฮุนไดนะครับ นะครับเบาะเบาะคู่นี้ของฮุนไดเนี่ยเขาสามารถหมุนได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะลูกค้าเขาต้องการให้เป็นที่นอนนะครับ อันนี้ฮุนได เอช วัน นะครับ นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราถอดหัวหมอนออกก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็เอาหัวหมอนออกก่อนนะครับ นะครับถอดหัวหมอนออกนะครับสามใบ นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราปรับนะฮะ ปรับเบาะนอนนอนนะครับ นะครับ เสร็จแล้วปรับเบาะตัวนี้นอนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเตียงนอนไปโดยฉับพลัน สบายนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้มาชิดนะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อน นะครับเลื่อนเบาะให้มาชิด นะครับ ง่ายๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ นั่งก็เป็นเบาะ นอนก็เป็นเตียงนะครับ อันนี้คือรางถ้าเราต้องการที่จะให้เข้ามาชิดนะครับเราก็สามารถกดเลื่อนได้นะครับ อันนี้เวลาเรากดเลื่อนปุ๊บนะฮะ ท้ายมันก็จะไปชนกับฝาท้ายนะครับ เรียบร้อยครับ นั่งก็เป็นเบาะนอนก็เป็นเตียง ครับง่ายๆครับ เรียบร้อย